ยีนคือกางเกงที่ทำจากผ้าฝ้ายหยาบ แต่เพื่อความหลากหลายมักใช้ผ้าที่มีริ้ว เดิมทีผลิตเพื่อการทำงาน แต่ได้รับความนิยมในหมู่วัยรุ่น เริ่มจากทศวรรษที่ ห้าสิบ ทุกวันนี้ยีนถือเป็นเครื่องแต่งกาย ที่ได้รับความนิยมจากทั่วทุกมุมโลก มีหลากหลายรูปแบบและสีสันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WindyStory นะคะ วันนี้มาพบกันในหัวข้อ สิบ เรื่องจริงเกี่ยวกับยีน ก่อนจะไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เรื่องที่ สิบ ต้นกำเนิดของกางเกงยีน ยีนแต่เดิมนั้น ผลิตมาจากผ้าฝ้ายลายสอง ที่มีเนื้อหยาบและมีความทนทานมากเป็นพิเศษ พบครั้งแรกในเมืองท่าสำคัญ อย่างเมืองเจนัวประเทศอิตาลี ซึ่งผ้าจากเมืองเจนัว ถูกแปรรูปเป็นเสื้อผ้าหลากหลายชนิด และเริ่มโด่งดังขึ้นเรื่อยๆ ด้วยเพราะยีนมีความทนทาน สามารถเผชิญกับสภาพแห้งหรือเปียกได้ดี เนื้อผ้ามีความยืดหยุ่น และที่สำคัญคือมีราคาถูก ถึงขนาดที่ในช่วงทศวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กองทัพเรือเจนัว ให้เหล่ากะลาสีสวมใส่เป็นเครื่องแบบประจำ ก่อนที่ในเวลาต่อมา ชาวฝรั่งเศสจะพัฒนาการทอผ้าขึ้นมาอีกรูปแบบหนึ่งที่เมืองนีม แคว้นออกซิตานีทางตอนใต้ของฝรั่งเศส โดยเรียกผ้าชนิดนี้เป็นภาษาฝรั่งเศส ซึ่งหมายถึงผ้าเสิร์ชจากเมืองนีม ก่อนที่จะถูกเรียกแบบอังกฤษว่าผ้าเดนิม จากนั้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ยีนในแบบของเสื้อผ้า ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นอย่างจริงจัง จากชายที่ชื่อว่าจินกลาเบียลเอนาด ที่เดินทางเข้าสู่เมืองเจนัว เพื่อทำธุรกิจเชิงพาณิชย์ และทำให้คนทั่วไปได้รู้จักกับบลูจีนค่ะ เรื่องที่ เก้า ลีวายคือยีนแบรนด์แรกของโลก ในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ช่างเสื้อวัย สิบเจ็ด ปี ที่มีชื่อว่าลีวายสเตาส์ได้ย้ายถิ่นฐานมายังซานฟรานซิสโก ซึ่งตรงกับในช่วงของยุคตื่นทอง เขาได้นำสินค้ามาขายมากมาย หนึ่งในนั้นคือผ้าใบแคนวาส ซึ่งตรงกับความต้องการของตลาดในช่วงนั้นมาก นักขุดทองพากันซื้อผ้าใบมาใช้เป็นเต็นท์ และใช้คลุมของ และก็มีชาวเหมืองส่วนหนึ่ง ที่บอกให้เขาหากางเกงที่ทนทานมาขายบ้าง เพราะกางเกงคนขุดเหมืองนั้นขาดง่าย ลีวายสเตาส์จึงนำเอาผ้าใบมาให้ช่างตัดเป็นเสื้อและกางเกง และนำออกขาย จนกระทั่งผ้าใบขาดตลาด เขาจึงสั่งผ้าไหมอีกหลายชนิดมาจากนิวยอร์ก และนำมาย้อมเป็นสีน้ำเงินคราม ในต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ได้เริ่มมีการเปลี่ยนจากผ้าใบ มาใช้ผ้าฝ้ายที่มีเนื้อนุ่มกว่า เป็นผ้าที่ทอจากเมืองนีม ประเทศฝรั่งเศส นอกจากนั้นลีวายสเตาส์ยังค้นพบอีกว่า สีของผ้าเดนิมที่เป็นสีฟ้าคราม ช่วยปิดบังรอยเปื้อนดินได้ดี ทำให้สินค้าได้รับความนิยมอย่างมาก ในหมู่กรรมาชีพในเวลาต่อมา ถึงแม้ผ้าเดนิมจะทนทานขาดยาก แต่ลูกค้าคนงานในเหมืองก็ยังใช้จนกระเป๋าแตก เพราะต้องใส่เครื่องมือที่หนัก จนเกิดการแก้ปัญหา โดยการหยิบยืมความคิดของช่างเสื้อ ชาวยิวรัสเซียผู้หนึ่ง ที่ชื่อว่าจาคอบเดวิด ทำให้ในปี หนึ่งพันแปด ร้อยเจ็ดสิบสาม ได้มีการใช้หมุดทองแดงติดย้ำที่ตะเข็บกระเป๋า และที่ฐานของสาบกางเกง แต่การใช้หมุดทองแดงก็ก่อให้เกิดปัญหาใหม่ ทำให้ต่อมาการใช้หมุดทองแดงจึงต้องเลิกลาไป ยีนเกิดการเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงอยู่หลายครั้ง ก่อนที่ทั้งสองจะกลายเป็นหุ้นส่วน และจดสิทธิบัตรร่วมกัน ถือกำเนิดแบรนด์ลีวายขึ้นเป็นสินค้ายีนแบรนด์แรกของโลกค่ะ เรื่องที่ แปด กระเป๋าเล็กบนกางเกงยีน ตั้งแต่ยุคเริ่มแรกของยีน สมัยที่บลูยีนได้รับความนิยมในหมู่คาวบอย และคนงานในเหมือง ยุคนั้นผู้ชายนิยมใส่นาฬิกา แบบที่เรียกว่านาฬิกาล็อกเก็ต โดยใช้โซ่ผูกกับนาฬิกาไว้ ก่อนที่กางเกงยีนแบรนด์ลีวายจะเล็งเห็นความสำคัญ จึงได้เพิ่มช่องกระเป๋าเล็กเข้าไป สำหรับใส่นาฬิกาโดยเฉพาะ เพื่อความสะดวกและป้องกันการเสียหาย แต่เมื่อเวลาผ่านไป ทั้งผู้ชายและผู้หญิงก็หันมานิยมใส่นาฬิกาข้อมือกันหมด กระเป๋าเล็กนั้นจึงหมดหน้าที่ลง แม้ว่านาฬิกาล็อกเก็ตจะหายไปตามกาลเวลา แต่กางเกงยีนอีกหลายแบรนด์ก็ยังคงเก็บกระเป๋าเล็กๆนี้ไว้ เพื่อรักษารายละเอียด และคงความคลาสสิกไว้ดังเดิมค่ะ เรื่องที่ เจ็ด ยีนสร้างมาเพื่อผู้ใช้แรงงาน ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ลีวายสเตาส์จับมือกับจาคอบเดวิด ช่างเย็บเสื้อผ้าให้กับเหล่ากรรมกร นำเอาผ้าฝ้ายและหมุดสีขาว มาสร้างสรรค์เป็นกางเกงสำหรับผู้ใช้แรงงาน ก่อนจะเกิดเป็นกางเกงยีนในเวลาต่อมา แต่ลีวายก็ไม่ได้เป็นแบรนด์เดียวที่ทำเสื้อผ้าขึ้นมาเพื่อชนชั้นผู้ใช้แรงงาน เพราะมีอยู่หลายแบรนด์ที่ผลิตเสื้อผ้าในสไตล์ workwear หรือเสื้อผ้าที่ได้รับแรงบันดาลใจ มาจากยูนิฟอร์มของคนทำงานในรูปแบบต่างๆ ที่ส่วนมากมักเป็นยูนิฟอร์มของชนชั้นแรงงาน เช่นแบรนด์คาร์ฮาร์ทและดิกกี้ ซึ่งเกือบทั้งหมดเกิดจากผลพวงของการปฏิวัติอุตสาหกรรม ในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ สิบเก้า ที่ก่อให้เกิดอาชีพของแรงงานในโรงงาน และอุตสาหกรรมต่างๆมากมาย ที่ต้องใช้เสื้อผ้ารูปแบบพิเศษในการทำงาน อย่างเช่นชุดโอเวอร์ออล หรือที่คนไทยเรียกว่าชุดคนงาน ชุดหมี หรือชุดเอี๊ยม เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการเคยเป็นยูนิฟอร์มของชนชั้นแรงงานมาก่อน ปรากฏให้เห็นในสหรัฐอเมริกา ตั้งแต่กลางศตวรรษที่ สิบแปด ทำด้วยผ้าแคนวาสหรือหนัง สวมใส่เพื่อใช้ป้องกันร่างกายจากสิ่งต่างๆในเวลาทำงาน และจากยูนิฟอร์มของคนงาน ก็เริ่มแพร่กระจายสู่แวดวงทหาร ในช่วงสงครามปฏิวัติอเมริกา จนในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า ก็ได้มีการใส่ชุดเอี๊ยมกันอย่างแพร่หลาย ทั้งในอังกฤษและอเมริกา ก่อนที่ภายหลังชุดเอี๊ยมจะถูกแยกประเภทโดยสี ในช่วงยุค หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ โดยสีขาวสำหรับจิตรกร ลายทางสำหรับคนทำงานทำถนน และสีน้ำเงินสำหรับคนสวน และในยุค หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ สายเอี๊ยมที่แต่ก่อนเป็นกระดุม ก็ถูกแทนที่ด้วยสายคาด โดยการสร้างสรรค์ของแบรนด์ลีวายค่ะ เรื่องที่ หก ดิกกี้คือแบรนด์ชุดเอี๊ยมที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก แม้ดิกกี้จะไม่ใช่แบรนด์แรกๆ ที่ตัดเย็บเสื้อผ้าด้วยผ้าใบแคนวาส แต่แบรนด์ดังกล่าวกลับกลายเป็นเจ้าของชุดเอี๊ยม ที่ได้รับการยอมรับมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งถูกก่อตั้งโดยเคอร์เนลดิกกี้ และวิลเลียมสัน ภายในเมืองฟอร์ตเวิร์ธ เท็กซัส เริ่มต้นธุรกิจในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ด้วยการผลิตกางเกง เสื้อ กางเกงยีน รวมถึงชุดทำงานของผู้หญิง สินค้าดิกกี้ได้รับการการันตีว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพสูง ทนทาน จึงเป็นที่ถูกใจของแรงงานอเมริกันทุกคนเป็นอย่างมาก เริ่มต้นจากการทำชุดเอี๊ยม ขายให้กับชาวไร่ชาวสวน และผู้ใช้แรงงานทางใต้ ก่อนที่จะได้รับสัมปทาน ในการทำยูนิฟอร์มให้กับทหารอเมริกา จำนวน เก้า ล้านคนในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง หลังจากนั้นในช่วงหลังสงคราม สหรัฐก็ได้มีการสร้างและปรับเปลี่ยนเมือง ทำให้มีการจ้างแรงงานสูงถึง แปดจุดห้า ล้านคน เพื่อมาทำถนน สวน สะพาน และสิ่งก่อสร้างสาธารณะต่างๆ จากนั้นในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดิกกี้ก็ได้กลายเป็นบริษัทระหว่างประเทศ จากการขยายธุรกิจเข้าสู่ยุโรปและตะวันออกกลาง เพราะคนงานอเมริกาที่ไปทำงานขุดเจาะน้ำมันจากเท็กซัส ได้นำแบรนด์ดิกกี้เข้าสู่งานขุดเจาะน้ำมันในตะวันออกกลาง ซึ่งทำให้ชื่อเสียงของแบรนด์ดิกกี้ในฐานะแบรนด์ผลิตเสื้อผ้า workwear เป็นที่รู้จักมากขึ้น และได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง จนถึงในปัจจุบันค่ะ เรื่องที่ห้า กางเกงยีนคือสัญลักษณ์ของความขบถ ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ การแต่งกายกลายเป็นเครื่องมือของหนุ่มสาวอเมริกัน เพื่อแสดงออกถึงการไม่เห็นด้วย กับสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคม ที่ตีกรอบความคิดแนวอเมริกันดรีม และเพื่อแสดงออกถึงความขบถ ไม่แยแสต่อระเบียบสังคม และไม่ยอมอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์เดิมๆอีกต่อไป โดยผู้นำเทรนด์คือตัวละครหนึ่งในภาพยนตร์ กางเกงยีนกลายมาเป็นแฟชั่นสำหรับคนทั่วไป ในช่วงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ จากอิทธิพลของดาราฮอลลีวูด มาร์ลอน แบรนโด ในภาพยนตร์เรื่อง Wild One ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม และตามมาด้วยเจมส์ดีน ในภาพยนตร์เรื่อง Rebel Without a Cause ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ทำให้กางเกงยีน นอกจากจะกลายมาเป็นแฟชั่นไอเทมแล้ว ยังกลายเป็นตัวแทนของแนวคิดทางสังคม ของคนหนุ่มสาวในยุคนั้น สร้างภาพลักษณ์ของผู้สวมใส่ ให้กลายเป็นคนขบถหัวรั้น ต่อต้านสังคมไปโดยปริยาย จนทำให้ช่วงหนึ่งกางเกงยีน ถูกแบนในหลายพื้นที่ ทั้งโรงเรียน ร้านอาหาร และการใส่ยีนก็กลายเป็นความไม่สุภาพมาจนถึงทุกวันนี้ และแม้ว่าเวลาจะผ่านไป แต่กางเกงยีนก็ยังถูกหยิบมาใช้อย่างต่อเนื่อง ในฐานะสัญลักษณ์แห่งการต่อต้านสังคม โดยเฉพาะในช่วงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ที่มีผู้สวมใส่กางเกงยีน ออกมาเดินขบวนประท้วงสงคราม จนเกิดเป็นสไตล์แฟชั่นที่เรียกว่าฮิปปี้ค่ะ เรื่องที่สี่ แฟชั่นยีนในยุค แปดสิบ โลกเข้าสู่ยุค แปดสิบ สไตล์ workwear ถูกนำเข้าสู่วงการเพลงป๊อปอีกครั้ง ในฐานะแฟชั่นไอเทม ผ่านแวดวงดนตรีโดยเฉพาะฝั่งฮิปฮอป และวงการเพลงป๊อป โดยเฉพาะเพลงและมิวสิกวิดีโอ ที่กำลังได้รับความนิยม จากการก่อกำเนิดของ เอ็ม ที วี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ที่กลายเป็นเครื่องมือชั้นดี ในการเผยแพร่วัฒนธรรมป๊อปไปทั่วโลก เช่นเดียวกันกับแฟชั่นในมิวสิกวิดีโอเพลง Come On Eileen ของวง Dexys Midnight Runner เพลงดังในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ที่สมาชิกวงทุกคนสวมใส่ชุดเอี้ยมยีนเป็นยูนิฟอร์มประจำวง แม้กระทั่งบอยแบนด์ระดับโลกในยุคนั้น อย่าง New Kids on the Block ก็มีชุดเอี้ยมเป็นหนึ่งในชุดประจำวงด้วยเช่นเดียวกัน จนกระทั่งเข้าสู่ยุคฮิปฮอปในปลายยุค แปดสิบ และ เก้าสิบ คนที่มีชื่อเสียงล้วนแต่ใส่เสื้อผ้า workwear กันทั้งนั้น จนกลายเป็นเครื่องแบบประจำวงการเพลงฮิปฮอปก็ว่าได้ โดยเฉพาะแบรนด์ Carhartt ที่กลายเป็นแฟชั่นสุดฮิตของเหล่าแรปเปอร์ โดยเสื้อผ้า workwear นั้นมีรูปแบบการตัดเย็บที่มีความเป็นผู้ชายอย่างเต็มเปี่ยม คงชุดแบบ oversize จึงสามารถนำเสนอความเป็นแรปเปอร์ที่ต้องแมนและ macho ได้เป็นอย่างดี ทำให้ยีนที่ไม่ใช่แค่เฉพาะ Carhartt กลายมาเป็นแฟชั่นไอเทมของกลุ่มฮิปฮอปในช่วงเวลานั้น และเป็นที่รู้จักทั่วไป ในฐานะส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมป๊อปที่ถูกนำเสนอผ่านมิวสิกวิดีโอและ เอ็ม ที วี ค่ะ เรื่องที่สาม กางเกงยีนที่แพงที่สุดในโลก ตลาดยีนในแฟชั่น streetwear ยีนได้ยกระดับตัวเองจนกลายเป็นสินค้าที่มีการแข่งขันทางการตลาดอย่างเข้มข้น ทำให้ราคาของกางเกงยีนบางตัวพุ่งไปถึงหลักหมื่นหรือหลักแสนบาท แต่ก่อนเราอาจคุ้นชินเฉพาะแบรนด์ผู้ผลิตยีนเป็นสินค้าหลัก อย่างเช่น ลีวาย ลี แม็กยีน หรือแรงเลอร์ แต่เหล่าแบรนด์ฟาสต์แฟชั่น อย่าง ซาร่า เอช แอนด์ เอ็ม ยูนิโค ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตลาดแฟชั่นยีนเป็นที่รู้จักมากขึ้น ขณะเดียวกันก็มีแบรนด์ใหม่ๆเกิดขึ้นมาตลอด บ้างก็เป็นแบรนด์ local ราคาไม่แพง บ้างก็เป็นแบรนด์พรีเมียมระดับ high-end แต่ถึงอย่างนั้นก็มีคนจำนวนไม่น้อย ที่ไม่ได้มองว่ายีนเป็นเสื้อผ้า แต่ยีนคือของสะสมหนึ่ง เป็นตัวแสดงฐานะ และยอมจ่ายจำนวนเงินจำนวนมหาศาล เพื่อซื้อไว้ในตู้ อันดับหนึ่ง คือ Secret Circle ราคาประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านเหรียญสหรัฐ เป็นกางเกงยีนที่ถูกประดับด้วยเพชรคุณภาพสูง สิบห้า เม็ด ที่เย็บติดไว้ที่กระเป๋าหลังของยีน และถึงแม้ดีไซน์จะเป็นแบบคลาสสิกธรรมดา แต่เพราะมีเพชร เลยทำให้กางเกงตัวนี้กระโดดขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง อันดับสอง เป็นกางเกงยีนลุคเถื่อนดิบ จากดีไซเนอร์ชาวแคนาเดียน ราคาประมาณ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ที่สำคัญคือกางเกงยีนรุ่นนี้ จะผ่านการซักมาทั้งหมด สิบสาม ครั้ง ก่อนนำมาเย็บตะเข็บ ย้อม ลงสีเพื่อเพิ่มมิติ ก่อนที่ในขั้นตอนสุดท้าย จะติดทับทิมไซส์ ยี่สิบหก กะรัตหนึ่งเม็ด และขนาดครึ่งกะรัตอีก ยี่สิบหก เม็ด ซึ่งทุกขั้นตอนทำด้วยมือทั้งหมด อันดับ สาม เป็นกางเกงยีนรุ่นตำนานของผู้ผลิตยีนรายแรกของโลก อย่างลีวายสเตาส์ราคาประมาณ หกหมื่น ดอลลาร์ ซึ่งราคาของลีวายห้าศูนย์หนึ่ง ไม่ได้มาจากวัสดุตกแต่งที่ไม่เหมือนใคร หรือการตัดเย็บเฉพาะเพื่อลูกค้าคนใดคนหนึ่ง แต่มาจากความคลาสสิกของตัวกางเกงยีน ที่เป็นที่ต้องการของเหล่านักสะสมทั่วโลก ราคาของลีวายห้าศูนย์หนึ่ง จากต้นยุค หนึ่งพันเก้าร้อย อยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสน บาท แต่ราคาที่ทำลายสถิติเป็นอันดับ สาม นี้ เป็นราคาของลีวายห้าศูนย์หนึ่ง ที่มาจากยุค หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ที่ถูกประมูลไปโดยนักสะสมชาวญี่ปุ่นค่ะ เรื่องที่สอง การเข้ามาของยีนในประเทศไทย กางเกงยีนไทยนั้นคาดว่าเข้ามาพร้อมกับกระแสนิยมอเมริกันในช่วงหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเห็นได้ชัดจากเครื่องแต่งกายของนักแสดง ไม่ว่าจะเป็นสมบัติเมธานี สรพงษ์ชาตรี หรือมิตรชัยบัญชา ที่นำกางเกงยีนมาใช้ในบทบาท ไม่ต่างไปจากพระเอกคาวบอยในหนังฮอลลีวูด กางเกงยีนนอกจากจะเป็นแฟชั่นแล้ว ก็ยังแสดงออกถึงความขบถและความเท่แบบพระเอก ซึ่งเป็นต้นแบบความนิยมหนึ่งของการสวมยีนในหมู่วัยรุ่นชายไทย ที่นำตนเองออกมาจากกรอบของวัฒนธรรมโบราณ แนวคิดดังกล่าวยังปรากฏชัดในตัวละครจอห์นและพิมพ์ ในภาพยนตร์เรื่องพริกขี้หนูกับหมูแฮม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ที่พูดถึงความเป็นไทยในแบบอเมริกัน โดยใช้ยีนทำหน้าที่แสดงออกถึงความอิสระ แต่แอบแฝงด้วยความล้มเหลว ของคนนอกในมาตรฐานแบบไทย ก่อนที่ในช่วงเวลาต่อมา วงการเพลงไทยหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จะมีการเปลี่ยนแปลงทางความคิดเกิดขึ้นอย่างชัดเจน วงดังแห่งยุคอย่างแกนเอ็กซ์ถูกนำเสนอภาพถ่าย โดยเด็กหนุ่มสวมกางเกงยีน หน้ากำแพงเปื้อนกราฟฟิตี้บนหน้าปกอัลบั้ม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก กับแนวดนตรีแบบสตริง กลิ่นอเมริกันผสมผสานแนวลูกกรุง ซึ่งมีความแตกต่างอย่างมาก จากแนวดนตรียุคก่อนหน้านั้นค่ะ เรื่องที่หนึ่ง กางเกงยีนแบรนด์ไทย กางเกงยีนถือเป็นแฟชั่นไอเทมที่มีอยู่ในทุกตู้เสื้อผ้า แถมเอกลักษณ์ของกางเกงยีนแต่ละตัวก็ขึ้นอยู่กับผู้สวมใส่ ปัจจุบันกางเกงยีนมีให้เลือกมากหน้าหลายตา ทั้งแบรนด์ดังที่เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้ว รวมไปถึงแบรนด์ทางเลือกอื่นๆ จากทั้งญี่ปุ่นและยุโรป ซึ่งแบรนด์ยีนของไทยก็เป็นที่จับตามองอยู่ไม่น้อย ถึงขนาดที่สามารถเข้าแข่งขันกับแบรนด์ใหญ่ได้เลยทีเดียว ปัจจุบันมีประมาณ สาม แบรนด์ที่เรียกได้ว่าเป็นที่น่าจับตามอง และเป็นที่นิยมที่สุดในท้องตลาด แบรนด์แรกคือ Indigo Skin ถือเป็นแบรนด์กางเกงยีนคนไทยที่โด่งดังมาตั้งแต่สมัยเริ่มแรก ช่วงปลายปี สองพันแปด โดยลายกระหนกสไตล์ Indigo Skin ที่ออกแบบโดยคุณทัชวี นำเสนอความเป็นไทยได้โดดเด่นที่สุด จากลายกระหนกที่นำมาตีความหมายให้ดูโมเดิร์นขึ้น ปรากฏชัดอยู่ที่กระเป๋ากางเกงด้านหลัง และรายละเอียดอื่นๆ ที่ซ่อนอยู่ในกางเกงยีน แบรนด์ต่อไปคือ Picker Work เป็นอีกหนึ่งแบรนด์กางเกงยีนไทยที่มีคุณภาพระดับพรีเมียม โดยคอนเซปต์ของ Picker Work คือความเป็นโมเดิร์นวินเทจที่ตอบโจทย์ผู้สวมใส่ และอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่สำคัญของกางเกงยีน Picker Work คือการใช้กระดุมเงินแท้เป็นส่วนประกอบค่ะ และอีกแบรนด์คือ Selvage Work เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่สร้างความแตกต่างด้วยขั้นตอนการผลิตยีนที่ให้ผู้ซื้อเป็นผู้เลือกรายละเอียด ตั้งแต่ทรงกางเกง เนื้อผ้ายีน กระดุม หมุด ไปจนถึงด้ายที่ใช้เย็บตัวกางเกง รายละเอียดต่างๆ จะถูกตัดเย็บจากแบบที่เราเลือก โดยใช้เวลาในการผลิตประมาณหนึ่งอาทิตย์ ปัญหาอย่างเดียวก็คือ คุณอาจจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องยีนอยู่ประมาณหนึ่ง เพราะขั้นตอนต่างๆ มาจากประสบการณ์การใส่กางเกงยีน ยกตัวอย่างเช่น ผ้าแบบไหนเป็นสไตล์ที่เราชอบ เราชอบกางเกงกระดุมหรือซิป หมุดยึดต่างๆชอบเป็นสีแบบไหน รวมไปจนถึงทรงกางเกงแบบที่ชอบ ถือเป็นอีกแบรนด์ที่ทำให้ชาวต่างชาติให้ความสนใจมากๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจหัวข้อไหน สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ ในลิงก์ที่เราแปะไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ